ห้าต้นกันนักเหลือล้นไอเขาบ่เข้าใจท่านก็ปลูกละเอาไว้ตั้งในฮือพี่น้องวงใหญ่มาไว้มากราบถือว่าเป็นกะตังกุศลศรัทธาคู่คนเข้ามาบาขาด เมื่ออดีตตั้นเจ้าอาวาสก็ปลูกไว้นักงานเหลือเกิน
ป่าละมีนี่เปิ้นปลูกเปิ้นฝังเอาอีกอะ
เจ้า ท่านก็ปลูกเอาไว้ห้าต้นนักเหลือล้นฮือพี่น้องตั้งหลายน้องผ่องพรรณจะก้อยอธิบายฮือจ้างโซป่อใจเขาฟังดังอันเปิ้นว่าต้นแรกอันนี้มันก็มีเปิ้นว่าต้นนี้ก็คือต้นน้
ต้นแรกที่เจ้าอธิการปลูกไว้
ำ เจ้า และนอ
ป่าละมีต้นแรกกับมันชื่อต้นน้ำใครหูท่านปลูกไว้ที่ไหน ในวัดจะปลูกไว้แจงใดกับมันเป็นอย่างใดตึงไข่หันเต้เต้พอตั้งหน้าผามซอเวที ที่เป็นที่นั่งละอีเม วันนี้ส่องหน้าเต้เต้ไอมาหันละกาตุนลำไย
เออมันบาใจอย่างอี้อันนี้ต้นลำไยมันก็คือต้นลำไยกะ บาใจอย่างเดียวกันหรอ
เจ้าอธิการเคยฝังเคยปลูกออกหน่วยออกลูกเอาไว้จัดลายมันบัดใจตั้งต้นลำไยมันเป็นอย่างไรกับมาอูดังอันนะอันที่สูบอกว่าเจ้าอธิการปลูกไว้ก็เป็นอย่างใดต้นน้ำ จีมน้ำอย่างใดก็บ่ฮู้
ความหมายก็คงต้นน้ำอันนั้นละก็คือน้ำใจ ท่านก็ได้ลังไหลหาวงใหญ่ศรัทธาพี่น้องบ่ว่าศรัทธาตั้งหลายตึงยิงตึงใจโพดแผ่วลาอ่อนต้นน้ำท่านก็มีพร้อมท่านก็ได้ฮือเอาว่าไป
อ๋อไอ้ก็นึกว่าต้นบัดน้ำต้นบัดเต้าเอง
น้ำใจ บ่ใจ
ต้นน้ำใจวะ
บะใจต้นบะน้ำบะใจต้นบะเต้าตีตั้นเจ้าปลูกไว้ใส่ใจอันนั้นก็คือน้ำจิตน้ำใจท่านได้หลั่งไหลละไปฮือเจ้าบ้านตึงบ่าว่าละอ่อนในโรงเรียนได้ขีดได้เขียนอันนั้นก็คือต้นน้ำ
อ๋อต้นนี้ต้นแรกที่ท่านปลูกไว้ในวัดบ้านขอ
เจ้าแม่แล้ว
ปลูกไว้ตั้งในไหลไปตั้งนอกวันตกวันออกเกยไว้เกยซา บ่ว่าพี่น้องศรัท ทาพดไปแถวโรงเรียนละอ่อนน้อยมีการมีงานมีกินมีตาน เป็นงานของพ่อนานพ่อน้อยจะมีเป็นสิบจะมีเป็นร้อยเจ้าอธิการได้ไปช่วยกู้คน อันนี้ต้นน้ำไอ้น้อง ป่าละมีเปิ้นว่าต้นหนึ่งมันก็คือต้นน้ำของเจ้าอาธิการมันเป็นน้ำใจไหลหาวงวานมันไหลไปหาคนแก่คนเฒ่าแล้วต้นที่สองของเจ้าอธิการปลูกไว้ในวัดบ้านขอนั้นเรา จีมบะเป้าบะนูนบะม่วงลำไย
ต้นที่สองอันนั้นก็คือต้นคิด ที่อดีตเจ้าอาธิการที่ท่านก็ได้ปลูกได้ฝังฮือกับวงวานป้ออุยแม่อุยท่านอยู่ในวัดในวา เมื่อเป็นละอ่อนนุยนุยแปลงเอาไว้ฮือป้ออุยแม่อุยท่านก็ได้ปลูกมาเมิน
ต้นคริสต์มาสเนี่ยที่ตะวาเนี่ยนะ
มาใจอันนั้นมาของฝรั่ง ต้นที่สองอันนั้นก็คือต้นคิดไอ้ทาวัดมันก็มาสงสัยท่านก็ปลูกเอาไว้ตั้งในฮือสถาตั้งหลายสิบสาวเจ้าบ้านเฮาได้พอเฮาได้ดู วันนี้ก็ได้มาช่วยกัน
ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสเนาะ
อันนั้นมันคนละอย่างกันมันผ่านไปแล้วไม่ใช่ของเฮา
ต้นที่สองมาบอกว่าต้นคิด ไอ้นี่มันบ่เข้าใจมันจ้างจะเหมือนต้นบ่ลำไยบ่ม่วงบ่ไฟบ่หนุนบ่เป้าฟักแฟงแตงโมมันจะเม่นก่อหา อีนายก็ก้อยลมก้อยเล่า ไอ้วัดจะก้อยอูก้อยเป้ามันเป็นอย่างใดต้นคิดบ่บอกมา
ต้นคิดอันนี้บ่ใช่มีไฟมากมากเมบเมบอะ
ไปโหอย่างไรต้นคิดต้นคิดอะเนาะ
คนละอย่าง
หนึ่งต้นน้ำสองต้นคิด ต้นบุญปลูกกำศาสนาฮือกำในวัดฮืออยู่ในวาฮือพี่น้องศรัทธามาสากราบไว้อันว่าต้นคิดของเจ้าอธิการจะเป็นอย่างใดฮืออีนายบอกไว้ จีมไข่หันตึงการตึงกิ่งตึงใบ
มันบัจใจต้นคริสต์มาสอดีตเจ้าอาวาสท่านก็ได้แปลงท่านก็คิดอันนั้นแบบแปลน ว่าจะแปลงจะก่อ
อ๋อ
วัดเฮานี้มันขาดอายังศาลาวิหารท่านมานั่งพอ
คิดไว้
เพื่อที่จะได้สร้างต่อว่ามีอายังแหม กำ คิดว่า
อ๋อไม่ใช่คิดสามารถ
บัจใจ
อ่าแต่คิดวางแผน
อันนี้ก็คือต้นคิด เปิ้นนั้นได้วางแผน เปิ้นสำได้วางแผนกำแพงมันเก่าเสียงท่านท่านมาพอท่านมาแยงอันนั้นก็แปงละอันนี้ก็ห้องน้ำเนี่ย
เอออันไหนมันจะสำรุดสุดสมไปหาอีนอ
มาสังเกต แม่น
ต้นที่สองอันนั้นก็คือต้นคิด จำเป็นวางแบบวางแผนนะมาพอตั้งปุ้นกำแพงสำลุดสุดขอนลงไปเตือนน้อย ตั้งหลังศาลาหลังเก่าว่าจะคิดกับป้อนานป้อน้อยจะหาเงินพัน จะหาเงินร้อยจะแปลงศาลาให้มันใหม่มันงาม
เจ้า
บัตันแล้วใช่กรรมมีแม่ตั้งหลังนะนะอ่ะบันแล้วใช่กรรมนะ อันไหนซ้ำลุดอันไหนสุดคอนอันไหนมันเศร้าอันไหนมันมองท่านคิดท่านตรึกตรองในสมองอธิการท่านเจ้าก็เลยกลายเป็นต้นปาลมีต้นที่สองที่ปลูกไว้นั้นเรา
แม่นละเจ้า
จีมแล้วต้นที่สามอันนี้มันต้นอันใด
ท่านก็คิดละเอาไว้คู่อย่างว่าจะสร้างว่าจะแปลงมานั่งพอท่านได้มาแยงบ่าว่ากำแพงโพธิ์ศาลาบาท อันนี้ก็คือต้นธรรมจะได้น้อมนำเฮียเป็นเดชเป็นขาดบ่ฮือวัดเฮานั้นมันได้ขาดอันนั้นก็คือต้นสร้างคืนมา
อันที่สามก็คือต้นสร้างต้นทำ
แม่นแล้ว
โอ้สามต้นแล้วเนอะอีแม่
ท่านก็คิดเอาไว้เสียก่อน บ่ฮือมันได้เป็นปัญหา ได้บวชอยู่ในวัดในว่าจะต้องพัฒนาฮือมันอ่วงมันอ้อมท่านก็กึดแล้วท่านก็แปลงวิหารกำแพงสร้างไว้จนพร้อม
นี่มันจะอยู่มาได้นะ
มันจะอยู่บ่ได้ แลนอ
มีต้นน้ำมีต้นคิด ต้นสามนี่ต้นสร้างต้นแปลงตึงศาลาตึงกำแพง ห่วมเฮงกับคนแก่คนเฒ่า บ่นับถือนี่กับผ้าเหลือง จำเป็นต้องนับถือตู้เจ้า มาช่วยกันตึงแก่ตึงเฒ่า เป็นเจ้าอธิการไปไหน
เจ้าบ่จะอยู่วัดบดอกบ่ได้หรอก
อ่ามันจะอยู่บดอกบดายอ่า เปิดว่าตึงบานกุมบาทแลกเข้าคนแก่คนเท่าศรัทธาบานขอจำเป็นต้องสร้างต้องเป่งต้องก่อ พ่อเขาเป็นกะติจังเจ้าบ้าน ต้นสามคือต้นสร้างต้นเป่งกุฏิศาลาเปิ้นว่าห้องน
เจ้าแปลงเอาไว้หมด
้ำจีมแล้วต้นที่สี่ต้นอะยังหูบ่หู
ศรัทธาได้ส่งเข้าสมน้ำท่านก็ได้สร้างท่านก็ได้แปลงตึงบอกว่าวิหารกำแพงท่านก็แปลงท่านก็ได้ก่อต้นสุดท้ายอันนั้นก็คือต้นทุนที่ตนบุญได้สร้างแต่นอ
มีต้นทุนด้วยวะ
เพื่อกับละศรัทธาแม่ป้ออันนี้ก็คือต้นทุน
ตุเจ้าพระนายบ่เจ้พ่อกาแม่ขายจะได้มีต้นทุนด้วยวะ
นี่
เนาะแม่เนาะ
ท่านได้บวชอยู่ในบ้านในวัดได้พัฒนาบ่ฮือได้ให้สูญต้นสุดท้ายอันนั้นก็คือต้นทุนที่ต้นบุญปลูกไว้เสียงหัน ผ่องพรรณน้องจะอธิบายฮือจังซอป่อใจไอ้เข้าใจตามนั้น ต้นทุนมีกะตู้เจ้าเปิ้นมีต้นทุน
อีน้องผ่องพรรณกลัวเธอชอบบัดถูก ไอ้วัดพอปวดกระดูกสันหลัง พ้นเป็นตนศีลตนธรรมละบ่ใจป่อขายละบ่ใจนายกาเป็นอย่างใดมีกำให้ต้นทุน หัวมันละจะบาปตามจ้า ยามสูมาอู้ตังหน้าพระสงฆ์ครูบาจะได้ว่ามีต้นทุน
ต้นทุนมีกะไอ้ถ้าบ่มีต้นทุนศรัทธาจะไปมาจะได้
บ่ใช่ซื้อห้าบาทแล้วเอาไปขายสิบบาทจะซื้อหมื่นบาทจะไปขายเป็นแสน จะกลัวว่ามันเป็นกำเฮงละมานั่งแสดงกลัวเป็นกำบาปกำใบพระสงฆ์องค์เจ้าบ่ใจคนค้าคนขายจะหวังที่ดอกกำให้พยาบกินบ่ใจ
ว่าไปเลยมันคนละอย่างกัน
จีบเป็นต้นทุนแบบใด
ต้นทุนที่ไอ้ไข่หูบ่ใจเปิดเงินกู้เหมือนธกส อดีตเจ้าอาวาสบ้านขอ จ้างสอนน้องไม่จะบอกต้นทุนฮือกับวงวัน บ่ว่าป้อออกแม่ออกต้นทุนที่ทานได้มอบอันนั้นก็คือต้นเก่าสับป
โอ้โห
ี
ต้นเกาสับปี
เจ้า
ต้นเกาสับปี
บ่ว่าตานพระป่านานเล่าคนแก่คนเท่าฮือแม่ห้างสาวจีท่านก็เริ่มต้นด้วยเก้าสับปีฮือมีจบใจดีสิบสาวเจ้าบ้านบ่ว่าพระป่าบ่ว่ากฐินตึงใจตึงยิงก็ได้ทุนอันนั้น ท่านกับปานปอเนื้อศรัทธาอันนี้คือต้นทุนตู้เจ้า
ยังก่อน
มาใจว่าไปเป็นต้นทุนอย่างตั้งนอกหรอก
อ๋อ อ๋อ
เปิ้นเป็นตู้เจ้า
เป็นต้นสปี
เป็นต้นซับปีเวลาศรัทธาเปิ้นมากินมาตาน
ต้นยะถา
อ่า
ตู้ลุงชักเป็นนึงว่าเนาะ
แม่น
อ่ายะถาเอาไว้กินกับผี
เออ
สปีเอาไว้แลกกินข้าวเนี่ย
นักอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋ออันนี้คือต้นทุนของพระสงฆ์องค์เจ้า
แม่น อย่างยะถานี่เขาจะญาติน้ำละยะถาวลี
อ่ายะถาไว้กินกับผีเนาะ
อ่า อย่างซับปีเนี่ยเวลาศรัทธาเปิ้นเอาผ้าป่าเอากฐิน
อ่า
พ่องก็มาเป็นเจ้าภาพเออกำแพงก็อย่าห้ามคนห้องคนห้องศาลาวิหารเปิ้นห้ามเป็นเจ้าภาพท่านก็เอาสปีเนี่ยเป็นต้นเป็นเก๊า
อ่า อ่า ตู้เจ้ามันที่มีอย่างจะฮื้อ
บะมียังฮื้อ
อ่ามีกระต้นสปีเนี่ยเนาะ
แม่นแล้วเจ้า
อ๋อพระอธิการปลูกไว้ถึงสี่ต้น
เอาไว้สี่ต้นฮื้อกับศรัทธา
ปลูกเอาไว้ในวัดบ้านขอ
เนี่ยวันนี้พี่น้องเปิ้นมาร่วมการร่วมงาน
อ่า ครับ
ก็ย้อนว่าต้นบารมีของท่านที่ได้ปลูกเอาไว้
อ่า บอกว่ากี่สิบปีแล้วที่ปลูกไว้วัดต้นขอเนี่ยบ้านขอเนี่ย
ตึงเศร้าสามพรรษาก่อน
อ่าเดี๋ยวฮอกก้อยมาล่ำดับล่ำดาประวัติว่าเปิ้นปลูกไว้กี่ปี
อ่า โอ้เปิ้น
อ่าเปิ้งก็เปิ้นมากันตัวเมืองปานจังหวัดลำปาง
แม่นแล้วเจ้า
ต้นที่หนึ่งนี่ต้นน้ำ
เจ้า
อ่า
น้ำก็คือน้ำใจ
น้ำก็คือน้ำใจไปหมดงานน้อยงานใหญ่งานเป็นงานตาย
หลั่งไหล แม่น
งานผู้สูงอายุงานละเด็กละอ่อนนักเรียน
แม่นละ
งานขึ้นบ้านใหม่งานปล่อยข้าวสังงานศพงานซ่า
แม่นแล้ว
อันนี้ก็เป็นน้ำใจ
แม่นแล้วเจ้า
อ่า มันมาเจ้เหมือนที่ออกข่าวประเดียวนี่ไม่หันก็
ฮะ
ที่ออกข่าวประเดียวเนี่ย
อย่างใด
เอาที่ว่าเปิ้นว่าโอ้อย่างไปงานศพอย่างเอาแปลงแตะแปลงว่าวัดอย่างก้อนอ่ะ แล้วตุเจ้าเปิ้นมาบอกว่าเออถ้าวัดนี่แปลงกับไปเผาวัดอื่นเลย <laughs> ชาวบ้านเปิ้นก็เดือดร้อนกันอ่าหันในข่าวนะ
อืม เจ้า น่ะ
โอ้ถ้าตุเจ้าว่าอีกับนี่กับบัดต้องใส่บาตรนี่วัดนี้แล้วเนาะ
อ๋อ
<laughs> โอ้บัดได้ของอย่างนี้มันต้องไหลแหกันเนาะปอเนาะ
เจ้าตึงเจ้าบ้านตึงวัดนอกก็ต้องเปิ่งปะอาศัยกัน
ครับอ่า สัตว์แม่น ศรัทธาเปิ่งตุเจ้าตุเจ้าเปิ่งศรัทธาเข้าเปิ่งบุญนาป่าเปิ่งบุญน้ำเนี่ย
แม่นแล้วเจ้า
ตุเจ้าก็ว่าเฮงลำไปโอ้ถ้าวัดนี้เพลงก็ไปเผาวัดอื่นเลย <laughs> โอ้ ศรัทธาว่าเออถ้าอันรับหลัวฮะกับใส่บาตรวัดนี้ฮะก็อย่าไปฟาดใส่วัดบ้านอื่นเนอะ
เจ้า เจ้า
บ่เหมือนตามบ้านเฮา
บ้านเฮานี่เปิ้น
เจ้าอธิการเปิ้นปลูกไว้ต้นน้ำใจ
เจ้าหลั่งไหลไปฮื้อศรัทธาพี่น้องแถวละเอกละอ่อนปุ่นนะเจ้า
อ่า แม่น ครับ
แต่ก็มอบทุนการศึกษาพ่อง
อ่า
นะ
อ่าอ่ะแม่แจกจ้างซอก่อนคนเฒ่าไว้ทีหลัง
อ่า เจ้า
<laughs> มันเป็นอย่างว่าเสียบปลั๊กอะไฟบ่ออกอะ
อ๋อจะถอดออก
อ๋อเอาครับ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 เอาเลยครับ
อันนี้คุณแม่อย่างเจ้า
ไอ้ ครับแม่คหบดีแม่เศรษฐีใจบุญครับยินดียินดีนักนักอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ครับ นี่สาธุนี่ใจกับแม่เลี้ยงเนอะจะไปเอาไปใจกับเจ้าอธิการเนอะ อ่า เจ้าอธิการต้องว่าน้อมกราบนะครับนมัสการด้วยความเคารพศรัทธาและอาลัยยิ่ง อ่าเพราะว่าเราจะต้องส่งสรีระสังขารท่านขึ้นตังบนนะครับ เพราะสาธุนี่มันคือยินดี ยินดีเราไปสาธุกับผีมาได้นะแม่เนาะเออ <laughs> ไปไหว้ศพไหว้ซากสาธุเออยินดีเนอะอย่างมันก็พางหายมันก็ กึดไปตังแจ้งก็เหมือนไปแจ้งเนี่ย ครับ ต้องว่าน้อมกราบนมัสการนะด้วยความเคารพและศรัทธาอะไรยิ่ง
เจ้าน้อมถวายความอาลัยนะเจ้า
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณนะเจ้าสำหรับส้มเขียวหวานเปิ้นซ้ำบอกจื่อเหียนะเจ้าเอามาแจกผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะเจ้า ส้มเขียวหวาน อ่า
บางที่ก็น้อมส่ง แปลว่าน้อมส่ง อะไรอย่างอ๋อ
สการ
น้อมส่งสการ
เจ้า
สู่นิพพาน
เจ้า
อ่าอันนั้นก็ใจบัดได้เพราะว่าเฮาเนี่ยมันเป็นคนดิบ
เจ้า
คนไม่นะครับ
เนาะ
อ่ายังกิเลสหนาตัณหานักโย
เจ้า
นะครับจะไปน้อมส่งสการอ่าสู่นิพพาน
เจ้า
บัดได้
ขอน้อมถวายความอาลัย
นะครับ ครับ ครับอ่าครับนมัสการครับ
อีนะเจ้านะเจ้า เจ้า
อ่ามาละ
พัดลม
อ่าเอเคลื่อนที่
เจ้า
อ่า ฮ้อนละกาสู่เขาอ่ะ ฮะ
ยังยังเปิ้นเอามาเตรียมฮื้อบ่ได้
อ่าเตรียมไว้อ่า
เอาไว้เห็นเบิดตอนช่วงมาตอนนะเจ้าเป็นยังเอาไว้ให้นะเจ้าเดี๋ยวฮื้อเขาเสียบปลั๊กคนเดียว
อ่า ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการนะเจ้า
อาจารย์เผามาพอหูกับลูกครับ
ที่ช่วยบริการ
มันมันบังก่อนครับจะได้นะครับโอเคครับ
นะ นะเจ้า
อ่ะ เอาใหม่เสเลเมา จะได้เข้าสู่ประวัติอันสำคัญของตนบูญละ ตะกี้ฮอหัน